สวัสดีครับ ในวันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหาอาการค้าง อาการกระตุกเวลา Playback ด้วยวิธีการ bypass เอฟเฟกต์ต่างๆ ครับ ตอนนี้ผมมีคลิปที่อยู่บนไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นคลิปปกติที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไร ก่อนอื่นผมจะ Playback วิดีโอให้ดูกันก่อนนะครับ ถ้ามาดูที่มุมซ้ายบนของจอแสดงผลจะเห็นว่าวิดีโอมัน Playback ได้ตรงตาม frame rate ที่ถ่ายมาเลยครับ ต่อไปผมจะไปปรับแต่งมันนะครับ โอเค ตอนนี้เราปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเวลาวิดีโอที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยมันจะ Playback แล้วลื่นหรือ smooth หรือเปล่า จะเห็นว่าตอนนี้ดูที่มุมซ้ายบนครับ frame rate วิ่งไม่ไปเลย แล้วก็วิดีโอมันก็จะดูกระตุกสำหรับวิธีการแก้ปัญหานี้นะครับ เราจะ bypass เอฟเฟกต์เหล่านี้ทิ้งไป นั่นหมายความว่าในการแสดงผลตอน Playback เอฟเฟกต์ที่เราใส่เข้าไปนั้น มันจะไม่ถูกนำมาใช้ ซึ่งมันจะส่งผลให้เรา Playback แล้วไม่กระตุก วิธีการทำนะครับ ให้ไปที่มุมขวาบนของหน้าจอ Viewer ตรงนี้ครับ มันจะมีสัญลักษณ์อันนึงที่เป็นวงๆ แล้วก็เหมือนดาวครับ สัญลักษณ์นี้ก็คือ bypass color grade and fusion effect ให้เรากดเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วจะเห็นว่าเอฟเฟกต์ที่เราใส่ไปเนี่ยมันก็จะหายไป แล้วก็สัญลักษณ์มันก็จะขึ้นเป็นขีดทับแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราลองมา playback ดูครับ ก็จะเห็นว่าวิดีโอ frame rate ของเรามันกลับมาเท่าเดิมแล้วสำหรับวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ มันก็จะมีประโยชน์ตรงที่เวลาเราตัดต่อและมีคลิปเยอะๆอยู่บนไทม์ไลน์ซึ่งจะส่งผลให้เรา playback ได้ลื่นตา แล้วก็ดูงานได้ง่ายขึ้นครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปการสอนใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ